เสกมาดิเสกวิ่งมาดิเสก วิ่งมาดิวิ่งมาดิ เสกจะไม่ใช่เสก จะกินขาว่าจะอีพีจะคิงปวดอึบ่ วิ่งตามคันแทนาแล้ว คันนาคันนา หายเสกแล้วจะมาหายเสกนะครับใช้เสกแกล้งอะไรอย่างงี้นะ จูจะวนไอ้เสกเสกปวดอื้อ ไปเล่นด้วยไม่ได้ โอ้โหโอ้โห เอ้าบัวบานหาย ท่านผู้ชม ถอยถอย ถอยถอย เสกถือมั้ง
ไกลแล้ว
มาดิมามามา มาดิมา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  มาดิมามา มาดิมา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  โอ๊ยไปแล้วไปแล้วเก่งเก่ง ว่าเดี๋ยวเขาทิ้งนี่เอง ไปหาวิ่งเล่นไป เนี่ย ปัญหาต่อไปนะก็จะเป็นประมาณว่า ชุมชนนะข้าวเขาเกิดแล้วเราก็ต้อง อืม ก็ต้องอยู่อ่ะนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเลยนอนลงเลย นอนลงเลยนอนลงนอนลงนอนลง นอนลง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  นอนลงนอนลงจะขึ้นแล้วโอ้โหสูงมากเลย นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง ตอนเด็กเขาเคยวิ่งหนีผมครั้งหนึ่งนะ นอนลงเลยนอนลงลูก นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง วิ่งแบบว่าเสกถูต้นไม้อยู่ดีวิ่งหนีเลยอะ วิ่งไปหาคนอื่นเลย นอนลงนอนลงนอนลง
ตัวขึ้นปล่อยอย่างนี้นี่ <laughs> จะไม่ได้ <laughs>
ปล่อยได้ ถ้าปล่อยแล้วมี
โซ่
ไม่ใช่มีเสาเยอะเดี๋ยวเขาอิ่มก็ขึ้นมาเองก็ไม่ทำอะไร โอ้โห อ้วน ขึ้นช้างก่อน
เอา ไปสิไปวิ่งสิ
อืม
จะเตะพ่ออย่างเดียว ไปแล้วไปแล้ว เอามาเริ่มไปแล้ว อ๋ออ๋อ ไปแค่อีก ย้อนแสง เฮ้ย
อันนี้มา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  อันนี้มามามา มา
หนีบัวดีกว่า
กลัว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  เราหนีนะ นะ
อืม
เกิดเราเกิดเราหนี
ใช่แล้ว
เสกมึงเสกกูมาเสก ได้ พอได้ต้นคิดพ่อเสียป่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วดูกูรู้นี่
กลับบ้านหรือเปล่าหิวน้ำ
เอาไม่ได้พี่ถ่ายมา
อยากกลับเหมือนกัน
เดี๋ยวกลับเหมือนกัน เด็กสี่ทีก็วิ่ง
ถ้ามีรถไม่ใช่จะวิ่งตามรถเลย
ก็วิ่งตามรถ
ฮะ
วิ่งตามรถ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
เอาหางมาฟาดกัน
จะจะแกล้งเสกนะครับ แต่เขาไม่ให้แกล้งเขาไม่เล่นด้วยว่า เขามาเล่นน้ำ เขามาเล่นน้ำมาเขามาเล่นน้ำมา เขามาเล่นน้ำมา เฮ้ ดูดูดู อย่านะ นิสัย วันนี้ท้องฟ้าสวยมาก ยังไม่ได้ไปไหน เองจะกลัวอะไรไม่ทิ้งหรอก กูกลัวคนทิ้งกูใส่เล่นอิ่มแล้ว
ให้บัวบานไต่
เสกมาทิมก็มาเสก ไม่ได้กินก็ดอกเสก ตามเสกละ เสกเชื่อพี่ ถ้าถ้าเองวิ่งแล้วมันจะหายปวดอึ วิ่ง วิ่งไปข้างกันแทดูนเชื่อพี่ คือเล่นผู้เล่น เสกมานี่เสกวิ่งมานี่เสก วิ่งมานี่วิ่งมานี่ วิ่งมานี่วิ่งมานี่เร็ว วิ่งมานี่
กระแทกลง
โอ้ตดแตก
ใจด้วย
ไป พี่ว่าได้ เพลาที่เราต้องกลับบ้านแล้ว
อยากกลับเหมือนกัน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวบัวบานขึ้นไหม โหนะภาพเลย หาพูด
เดินมานี่มา โอ้ยอยากได้คนทิ้ง กลัวแต่คนทิ้งเนี่ย นี่ตอนแรกมาแล้วมันไม่มีลมนะ ถ้าพักหนึ่งลมมา ดูเสกบัวบานเดินกวนมากเลย เดินปิดถนนโอ้ย
ไม่เจอ
เย้
เดี๋ยวเช็คเช็ค
เดินเสียกทำไมล่ะ เอ้ยโอ้ตบกล้องทีสะบัดเลย
ไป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 
เอ้ยกลัวอ้วนเลยกวนนะ เออ โอ้โหภาพนี้สวยเสก พี่ขอภาพนี้ภาพหนึ่ง
ไม่มีภาพอะไรภาพเลย
โอเคนะครับก็จะพาบานเดิน กลับบ้านแล้วนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะสวัสดีครับ